อีกหนึ่งเหรียญของหลวงปู่ศิลาที่แนะนำคือเหรียญพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เนื้อฝาบาทนะครับ เหรียญนี้ดียังไงฮะ เหรียญนี้ในขณะที่ปลุกเสกอยู่นั้นเองนะฮะ จังหวัดกาฬสินธุ์ทั้งจังหวัดเลยฝนตก ยกเว้นบริเวณที่ทำพิธีปลุกเสกมีแสงสว่างส่องลงมาและไม่มีฝนแม้แต่เม็ดเดียว และหลวงปู่ท่านก็ดำริวาจาศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ท่านบอกว่า พระศรีอริยเมตไตร ลงมาช่วยปลุกเสกด้วยฮะรุ่นนี้รุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะคุณก๊อฟหนุมานเป็นผู้สร้างนะแล้วคุณก๊อฟหนุมานเนี่ยสร้างแต่ละเหรียญนะดังๆนั้นไม่ว่าจะเป็นมนต์พระการเดี๋ยวนี้ก็เป็นหมื่นกว่าแล้วฮะหรือเป็นหนุมานก็หลายหมื่นแล้วนะครับ แล้วก็อีกทั้งดวงดีตอนนี้ก็ราคาแรงมากแต่รุ่นนี้คนยังมองข้ามผมจึงมากระซิบบอกเพื่อนๆนะให้ไปเก็บสะสมก่อนนะครับก่อนที่จะแพงเนื้อฝาบาทสวยมากด้านหลังเป็นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับด้านหน้าพิมพ์ชมชัดสวยมากๆเลยฮะเป็นพิมพ์ที่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะเสริมเกี่ยวกับเรื่องโชคเรื่องวาสนาเรื่องบุญบารมีนะครับแล้วก็ทำให้ชีวิตเจริญค้าขายดีอันนี้สุดๆเลยฮะเก็บก่อนแพงนะครับเฮียที่ใหญ่กระซิบดังมากๆ